สบายดียามแลง บ่รู้ว่าสิพาข้อยไปไสเด้อบาด
หาเลาะ
<laughs> เลยตลาดทางแวงมาแล้วพี่น้อง
เออ มันมีฝนคะนองนำเนาะ
ฝนกัดสิตกเด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนี่นะ
มันบ่ได้ว่าสิตกแล้วมันตกใส่หน้าผากข้อยเลย
<laughs> เออ ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาไปหาเบิ่งแนวอยู่แนวกินแลง ฝนมันมาบัดนี้ วิถีชีวิตอยู่ลาวพี่น้อง มาแล้วข่อยกาด มักอยู่พี่น้อง มันได้เป็นบรรยากาศ แบบอีกแบบหนึ่งในชีวิตข่อยที่บ่ได้ประสบพบพ้อเนาะ พ่อได้มาเห็นแล้วก็น่าอยู่พี่น้องเมืองลาวก็ได้ นะ เขากำลังพัฒนาเมืองลาวกำลังพัฒนาอย่างมาก
มีทุกอย่างแหละ
มีทุกอย่างเหมือนกันเนาะ โอ้ยฝนน้ำคอเอาแล้วพี่น้องบาดที่นี่
ขอแต่มีเงินซื้อ
เออ แต่รถ10 ล้อ18 ล้อเยอะมาก เย้พี่น้องฝนมากนะพี่น้องเอ้ย เอามา ตลาดแรงที่เขาแหละพี่น้อง
หาหน่อไม้บ่ได้เอาหน่อไม้ไปแกง
หาหน่อไม้ก็มาหาซื้อหน่อไม้ไปแกงดิบัดนี้ <laughs> ไป ไป
ชอบมันเย็นนะบะ
ไปตามแม่ครัวไปพี่น้อง
เออแต่ละมื้อตลาดมันก็มีแนวขายหลากหลายแต่ละมื้อบ่คือกัน
เออ ไปอันนี้ก็ ข้างทางเลยตัวนี้นะ
ไอ้น้องคอยที่นี่นะ
แม่ค้าก็อารมณ์ดีเลยพี่น้อง
บรินะ ยืนเอา
กล้วย
มันก็ไปใช่ไหม เอาบ่โล13
<laughs>
เอาสองกองไม่ไล่วะ
โดย
เอาต้นน้อยๆเด้อ
สองอัน
มาจิโปมมาพี่น้องเลย
เอากองนี่ก็กองนี่แล้วใส่กันเลย
กระดอกบ่ นี่แกงเป็นหน่อแล้วเนาะ
แม่น
กระดอกช่วยเท่านี้
บ่
เอา
เราบ่เอาไม่ได้
โตใหญ่ดีเนาะ
แกงทำไมไล่เอาไปแกง
กิโลบ่
ก็ได้มะกาวมันเลยกบกันมา
ร้อยละ60 บ่แล้วมันอันอะไรมันมีแต่ตัวผู้หลายมันตัวแม่มันเลิกตัวผู้บ่ทันป้า
เนอะ <laughs> มันเลิกติแม่ ตัวแม่มันจะเลิกว่าตัวผู้เถอะ
ตอน30
เอาเออปากกระต่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องไหนๆก็ได้มาแล้วเนาะ เออ ได้มาแล้วเออ พามาหาเลาะเล่นตลาดเนี่ยมาแล้ว อืม ใจ แมวพี่น้อง
มันมือเขาอยากกินมันมีนะ มือเขาอยากมันมีเลย
ตาตัว เออมันมือเขาอยากกินบ่มีเนาะ โตเลย
กินหมูงามๆเด้อ
เฮ็ดกะหลายให้กัน ปลานิลปลาดุกพี่น้องปลาดุก เขียด ม่อน ข้อยอยากกินอันนี้ไหม
อะไร
เอาไปปิ้งแซ่บๆเลย ข้อยอันนี้ไม่เอาไปแซ่บๆข้อยมัก
ทงเท่าไหร่
เออ
ดอกเฮ็ดกูอยากเอา
เออ
ทงเท่าไหร่เอ่ย
55
ข้อยเห็น
ลงวันอีแม่แล้วได้อีแม่แกง
ข้อยเห็น
ไก่
ยายหมอนเอาไปปิ้งอะแซ่บ
มาปิดตอนเช้าบ่
เออปิ้งตอนเช้าแซ่บ เป็ดมันเนาะมันมีอีกแล้วเป็ดน่ะ เป็ดพี่น้อง
ลูกกับบ่มีเนาะเครื่องแกงมีแล้ว
ยานาง มันขนาดฝนเนี่ยขนาดครึมๆเลยพี่น้องคนก็ยังหลายอยู่เนาะแต่หลายแต่แม่ค้า <laughs> เออ <laughs> คนยางกับว่า หลายแต่แม่ค้าพี่น้องครับ แต่ส่วนมากช่วงนี้มีแต่ ยานางเนาะ ชุดแกงน้ำใหม่โอนมนห้องมาแล้วมน
อะไร
เอาไปได้ยินบอกเมื่อกี้นี่ <laughs> บึมบึมเด้อ
ไม่ยังห้อง
เออมันจะห้ามหัวเขาขากลับนั่นแหล้ว เออ โอ้ผักกระแยง หอมๆจากท้องนา
จีโฟมก็ม
จีโปมี จีรอยังเล่าตรงงามเนาะ
จะรอ
อืม ข้อยได้มากข้อยก็อยากเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องอย่าเบื่อเด้อ มาตลาดยามใดข้อยก็ถ่ายยามนั้นล่ะ
ปีหนึ่ง20,000เท่านั้น
มันยังเนาะบัดนี้เนาะ น้อยๆนี่
งาน
อืม
กินบ่
อืม
กินบ่หรือบ่อยาก
งาน <laughs>
เออซอยอีกแล้ว
ปลาหมึกงานใดงานยามนั้น
มันเฮาแกะให้ก็ได้นะเออมน
เอาโลเดียวพอ
<laughs>
ใหญ่ๆคือไงนี่แหละ คนซื้อโตบักใหญ่
เอาใส่เด้ มือนะฮะกุ้งเฮาใหญ่เรียรอเลย
มื้อใด
เก้าโตโลน
อ่า
แม่ค้าเรียกให้เลยพี่น้อง
เออ
ยังสดๆอยู่เนาะ
นี่
เออ
กุ้งงามแต่ไม่ได้กิน มันก็งามกะแลเออมันก็เคี้ยวอยู่
<laughs>
เฮ้ยออกไปจนออกทางลืมแล้ว
ใส่เฮาอันนี้ใส่
ไป <laughs>
อ่ะถือ
สร้างปะทุเต้เบิ้ลละบอก
พอแล้ว
กระเป๋าเพิ่นกับบ่เด้อ
ข้างนอกฮะ อยู่นี่มันบ่ได้หนาว
เงินทอนเด้อ
อืม
เอาเบิร์ด
<laughs>
หนาวมันหนาว
อืม เปียกมะนาวพี่น้อง
เปลืองเลยอยู่เพื่อนของเรา
โอ้ซื้อแตนาเทียพี่น้องเอาเป็น10หน่วยเลยเนาะเอาไม่ <laughs> มันแข็งพี่น้อง
ฮะเด้ฮะเด้
บรรยากาศ แต่ว่ามื้อนี้
15,000
คือคืนดีอยู่
15,000
15,000 15,000โอ้เออแม่น
ไป
ไปฮะนี่
เบิ่งไปเบิ่ง
ไปพี่น้องย่าง เออเสื้อผ้าบ่ ซื้อหมดปีแล้วบ่เห็นใส่
เออ สีดำงามบ่พอ
งามอยู่
พอจะใส่ได้บ่ฮึ
<laughs> เอาก็สิว่าใส่ได้อยู่บ่
มันยืดอยู่เนาะ มันเป็นแน่นนะมันก็ยืดอยู่
เจ้ามักบ่ เสื้อผ้ามันก็ขึ้นนำผู้มัก
สีดำนี่นะ
ถ้าเจ้ามักเจ้าก็ว่างาม
เขาก็เอาสีดำได้บ่
มันก็มีหลายสีอยู่เด้ล่ะพุ่นน่ะ เจ้าก็ว่าเจ้าใส่สีนี่คือสีน้ำตาล นี่
การบ่
สีดำก็
มันไปเบิ่งซะก่อน
มันก็ สีงามโอ้กุ้งพี่น้องทางขาข่อย
เออ รถละเท่าไหร่
เอาพี่น้อง เพิ่นขายเพิ่นก็อยากได้ราคาส่วนเฮาก็อยากต่อธรรมดา
เสื้อตัวหนึ่งอ่ะหาเงินกันเด้อบาท
<laughs> โอเคพี่น้อง ไปพี่น้อง อันนี้เขาเรียก วงเวียนเซโนนะพี่น้องเด้อ พี่น้องอาจสิบ่เห็นเนาะทางไทยเฮาเนาะ เราก็อยากถ่ายเก็บบรรยากาศให้เบิ่งทางนี้ไปไสแม่ทางพุ่นน่ะ
ไปบ้านกันนะ
ไปบ้านกะนา ทางนี้เมียบ้านเฮา อ้าวมื้อนี้เหี้ยนี่เราคือบ่มาขายโรตีเนาะมื้อนี้เนาะ
อ้าวมันหนาวเขาก็บ่มาแล้วเนาะ
อ๋อ เออ ขากลับเด้อพี่น้อง ไปเฮา
รถมาแต่ไทยอยู่
เออรถมาแต่ไทย
เนี่ย
เออพระเจ้ามาส่งน้ำมัน
เออ
เออ
โอ้
อ่ะพี่น้องมาหอดเฮียนเราบัดนี้
ทำไมมันเป็นหมันทำไมมันเป็นหมัน
อะไรเป็นมัน
แกงหน่อไม้กินเหรอ
โอ้โอ้
โอ้ยเนาะ
บักน้อยๆมันก็ของข่อย
เออ
บักน้อยๆมันก็ของข่อย บักเอี้ยงก็บักกัน บักขี้เหี้ยนน้อยอ่ะ เอาพี่น้องกันนี่ล่ะเพิ่นก็ได้เสีย มื้อนี้ข่อยก็ พาไปตลาดที่เก่าหั่นน่ะ นี่เขาได้ส้มปลาเขามาเขาไอ้แม่เราปิ้งเราทอดมื้อนั้นโอ้ยเขาติดใจ ทั้งมันก็ได้หน่อไม้เออเขาสิปิ้งกิน
ปิ้ง ปิ้งแล้วเจ้าต้องล่างนะเอามาเอือบไป
บ่ข่อยสิใส่ใบตองปิ้งแหม
เป็นนัว เอือบเป็นนัวอีกมันบ่นัว
เออ
เออ
ข่อยสิใส่ใบตองปิ้งนะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ พอมาถึงบ้านแล้วจะทำอะไรจ๊ะ
กระดังไฟอันต้มน้ำไม้จ้ะ <laughs> ไปหาบ่ได้
<laughs> เอา สรุปแล้วก็คือ
ไปซื้อตะ
แล้วที่ตลาดเหมือนเดิม
แม่นแล้วค่อยละอุกมกอุกใจอยู่นี่
แล้วแม่เท่านี้ไปหาที่ไหนวันนั้นนะ
ก็ค่อยกับบุฮู้คือกันจ้ะค่อยเป็นคนบ้านนี่แต่ค่อยก็ไม่ได้ค่อยไปหากินเด้
<laughs> เออ พอได้ไปโดนแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
จ้า